มาแล้วครับกับ Tamoo พาชม วันนี้พามาชม Honda Civic FB หนึ่งจุดแปด อี ตัว Navi นะครับ ตัวรถสวยๆอย่างนี้เลยครับ รถปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันคมชัดครับ นี่ครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่ครับ ภายนอกสีเทาสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ นะครับ ไฟตัดหมอกคู่ล่างครับ กระจังหน้าชุบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยครับ ตัดด้วยโลโก้ Honda อย่างนี้ครับ นี่ครับ ใครที่กำลังตามหายกหูโทรศัพท์เลยครับ โทรเลย ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สาม สอง ครับ หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ คันนี้มาพร้อมล้อแม็กเดิมนะครับ ขอบ สิบหก ครับ เป็นล้อแม็กเดิมติดรถครับ นี่ตัวเหลี่ยมตัวสันครับ สวยๆเลยครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ นะครับ กระจกแท้ทุกบานนะครับ นี่ครับ กระจกแท้ทุกบานครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับปั๊มโลโก้ Honda ชัดๆอย่างนี้เลยครับ นี่ไฟท้ายเป็นฮาโลเจนนะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์หลังถึงสองจุดนะครับคันนี้ นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ ใครที่กำลังตามหาไม่ผิดหวังแน่นอนครับ กับตัวรถสวยๆแบบนี้ครับ Honda Civic FB หนึ่งจุดแปด อี ครับ ปี สองพันสิบสาม ครับ เป็นตัว Navi ด้วยนะครับ เทคโนโลยีสมัยนั้นเลยครับ ปี สองพันสิบสาม ครับ ตัวรถสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ คันนี้มาพร้อม นี่ กุญแจ smart keyless นะครับ มาพร้อมกุญแจ smart keyless ครับ ครับเดี๋ยวพามาชมภายดูภายในตัวรถนะครับ นี่ครับ โครงสร้างสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่อาจจะแน่นนิดนึงครับนี่ <coughs> นี่ครับ เม็ดอาร์คร่องรอยเดิมโรงงานหมดครับตำหนิเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับ warranty ให้ครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับ เรา warranty ให้ท่านครับ ครับ ส่วนด้านหลังครับ แน่นๆแบบนี้เหมือนกันเลยครับนี่ อ่านี่ครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่สอบถามมาเลยครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สาม สอง ครับ หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ นี่ครับ คันนี้เป็นภายในดำนะครับ เป็นเบาะหนังดำครับ นี่ครับ ภายในโทนดำครับ เบาะหนังสีดำครับ ที่พักแขนมีที่วางแก้วนะครับ นะครับ ฝาประตูนี่ครับอ่าตัดด้วยเส้นอย่างนี้ครับ สีขาวอย่างนี้ครับ คันนี้ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้าด้วยมีระบบ central lock ครับกระจกฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับ คันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ มี cruise control ครับ เป็นเทคโนโลยีสมัยนั้นเลยครับ ถือว่าล้ำในสมัยนั้นเลยครับอีกหนึ่งรุ่นครับ กับ Civic เอฟ บี คันนี้ครับ นี่ครับหน้าจอครับหน้าจอเดิมๆครับนี่เดิมๆแท้ๆครับ มาพร้อมระบบ Air Auto ครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ นะครับ อ่า สตาร์ทเครื่องให้ชมนะครับ นะครับมาพร้อมหน้าจอคลาสสิกอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นกับสองพันโลครับในราคาค่าตัว สามแสนห้าหมื่นกับห้าพัน บาทครับ นะครับใครที่กำลังตามหาอยู่ครับไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ครับ ระบบแอร์เป็นออโต้นะครับ เย็นฉ่ำครับ นี่ นะครับ Navigator นำทางครับของสมัยนั้นครับ แบบนี้เลยครับ อ่าอันนี้ติด password นะครับ อ่าติด password ครับคันนี้ ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวหา password ให้ครับ ครับ คอนโซลหน้าเป็นสีดำอย่างนี้เลยครับมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ครับ นี่หน้าจอสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ ใครที่ตามหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับ เอฟ บี คันนี้ครับ ครับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังสวยๆอย่างนี้เลยครับ ฝาประตูสวยๆอย่างนี้เลยครับนี่ครับ กระจกแต่งหน้าครับ เดี๋ยวพามาชมภายในห้องเครื่องนะครับสวยไม่แพ้กันครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda Civic FB หนึ่งจุดแปด อี ตัว Navi นะครับ ปี สองพันสิบสาม ในราคาค่าตัว สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ครับ กับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กิโลครับ เดี๋ยวพามาชมภายในห้องเครื่องนะครับ นะครับ มี Econ Mode นะครับ ประหยัดแน่นอนครับ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะครับ ฝั่งคนขับเป็นปรับไฟฟ้าด้วยอย่างนี้เลยนี่ ใช้งานได้ปกติครับ ลื่นไหลปกติครับ เดี๋ยวชมภายในห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องก็สวยไม่แพ้กันครับ ครับภายในห้องเครื่องครับ สวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยครับ นี่เพิ่มความปลอดภัยด้วยปั๊มเบรก เอ บี เอส ด้วยครับ ห้องเครื่องแห้งๆอย่างนี้เลยครับ ไม่มีฉ่ำไม่มีเยิ้มสักจุดครับ นี่ครับ ห้องเครื่องแห้งๆสวยๆอย่างนี้เลย ใครที่กำลังตามหาอยู่นี่ไม่ผิดหวังครับนี่ครับ ร่องรอยฝากระโปรงเดิมครับ แขนเดินคานเดิมครับ นี่ครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับ เครื่องสวยๆอย่างนี้เลยครับ ฝากระโปรงเดิมๆครับตำหนิเม็ดอาร์คเดิมครับ ร่องรอยอย่างนี้เลยครับ ใครที่กำลังตามหา Honda Civic FB หนึ่งจุดแปด อี ตัว Navi อยู่นะครับ ปี สองพันสิบสาม คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นกับห้าพัน ครับ นี่รถสวยๆกำลังรอท่านเป็นเจ้าของอยู่ครับ แล้วเจอกัน